สามสามหกครับเป็นเรื่องของความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ครับผู้ใดลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าผู้นั้นกระทำความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ต้องระวังโทษส่วนวรรคสองครับถ้าการวิ่งราวทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายแก่กายหรือจิตใจผู้กระทำต้องระวังโทษวรรคสามครับถ้าการวิ่งราวทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นรับอันตรายสาหัสผู้กระทำต้องระวังโทษส่วนวรรคสี่ครับถ้าการวิ่งราวทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายผู้กระทำต้องระวังโทษมาตราสามสามหกนะครับผู้ใดลักทรัพย์โดยฉกฉวยเอาซึ่งหน้าเนี่ยคำว่าฉกฉวยเอาซึ่งหน้านะก็หมายถึงการหยิบหรือจับหรือว่ากระชากเอาทรัพย์นั้นไปโดยเร็วนะครับในขณะที่ทรัพย์นั้นอยู่ในความครอบครองหรือใกล้ชิดกับตัวผู้ครอบครองทรัพย์นั้นครับโดยขณะฉกฉวยเอาทรัพย์ไปนั้นนะครับเจ้าของหรือผู้ครอบครองทรัพย์เนี่ยรู้สึกตัวหรือว่าเห็นในการฉกฉวยเอาทรัพย์นั้นไปด้วยครับตัวอย่างเช่นจำเลยดึงเอาโทรศัพท์เคลื่อนที่จากกระเป๋ากางเกงของผู้เสียหายแล้วผู้เสียหายรู้ถึงการถูกดึงจึงใช้มือจับจนถูกมือของจำเลยครับกรณีอย่างนี้จึงอยู่ในความหมายของการลักทรัพย์โดยการฉกฉวยเอาซึ่งหน้าแล้วจำเลยจึงมีความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ตามมาตราสามสามหกครับ หรือจะเป็นกรณีกระชากสร้อยคอที่แขวนคอผู้เสียหายนะครับ เป็นเพียงวิธีการเอาทรัพย์ของผู้เสียหายไปเท่านั้นครับไม่ใช่เป็นการใช้กำลังประทุษร้ายจึงไม่เป็นความผิดฐานชิงทรัพย์แต่เป็นความผิดฐานวิ่งราวทรัพย์ครับโดยวิธีการฉกฉวยเอาซึ่งหน้านั้นครับอาจจะเป็นการฉกฉวยแล้ววิ่งหนีหรือว่าใช้ยานพาหนะเป็นเครื่องมือในการพาทรัพย์ไปโดยเร็วก็ได้ครับส่วนกรณีจะเป็นความผิดสำเร็จแล้วหรือไม่เนี่ยต้องพิจารณาว่าผู้กระทำผิดเนี่ยได้เข้าครอบครองทรัพย์แล้วหรือไม่ครับหากผู้กระทำผิดเนี่ยยังไม่ได้เข้ายึดถือทรัพย์ที่ลักก็เป็นการเพียงแค่พยายามวิ่งราวทรัพย์เท่านั้นครับตัวอย่างเช่นหลังจากจำเลยกระชากสร้อยปรากฏว่าสร้อยดังกล่าวครับหลุดจากมือผู้เสียหายแล้วหล่นลงพื้นครับกรณีอย่างนี้ถือว่าจำเลยยังไม่ได้เข้ายึดถือทรัพย์ครับเป็นเพียงแค่พยายามวิ่งราวทรัพย์เท่านั้นครับส่วนในวรรคสองวรรคสามแล้วก็วรรคสี่เป็นเหตุฉกรรจ์นะครับก็คือได้รับอันตรายแก่กายรวมทั้งอันตรายสาหัสหรือทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายครับต่อไปมาตราสามสามหกทวิครับเป็นกรณีเหตุรับโทษหนักขึ้นตามมาตราสามสามสี่ สามสามห้า สามสามห้าทวิแล้วก็มาตราสามสามหกครับผู้ใดกระทำความผิดตามมาตราสามสามสี่ สามสามห้า สามสามห้าทวิหรือมาตราสามสามหกโดยแต่งเครื่องแบบทหารหรือตำรวจหรือแต่งกายให้เข้าใจว่าเป็นทหารหรือตำรวจหรือโดยมีหรือใช้อาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดหรือโดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นการจับกุมต้องระวังโทษหนักกว่าที่บัญญัติไว้ในมาตรานั้นๆกึ่งหนึ่งครับมาตราสามสามหกทวินะครับก็เป็นบทฉกรรจ์ของความผิดฐานลักทรัพย์มาตราสามสามสี่ สามสามห้า สามสามห้าทวิหรือมาตราสามสามหกโดยเหตุที่ทำให้ผู้กระทำผิดต้องรับโทษหนักขึ้นก็มีอยู่สามอย่างก็คือ ข้อหนึ่งนะครับก็คือแต่งเครื่องแบบทหารหรือว่าตำรวจหรือแต่งกายให้เข้าใจว่าเป็นทหารหรือตำรวจครับข้อที่สองก็คือมีหรือใช้อาวุธปืนหรือวัตถุระเบิดครับส่วนข้อที่สามใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมครับตัวอย่างเช่นจำเลยกับพวกไปถึงที่เกิดเหตุโดยอาศัยรถยนต์กระบะครับจากนั้นจำเลยลงจากรถยนต์กระบะเพื่อดูต้นทางครับส่วนพวกของจำเลยเข้าไปในรถยนต์กระบะของผู้เสียหายแล้วขับรถของผู้เสียหายออกไปจากที่เกิดเหตุครับเช่นนี้ไม่ถือว่าจำเลยกับพวกเนี่ยลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปนะครับหรือเพื่อให้พ้นจากการจับกุมตามมาตราสามสามหกทวิครับตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่กรณีที่ไม่เข้าตามมาตราสามสามหกทวิครับการใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปหรือให้พ้นจากการจับกุมนะครับต้องดูเจตนาในการใช้ยานพาหนะเป็นสำคัญครับ ส่วนพาหนะที่จะใช้กระทำความผิดนั้นครับจะเป็นของใครก็ได้ครับไม่สำคัญแม้ว่าจะเป็นยานพาหนะของผู้เสียหายเองก็มีความผิดตามมาตรานี้ได้ครับต่อไปมาตราสามสามเจ็ดครับเป็นเรื่องความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ครับผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็นหรือของบุคคลที่สามจนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นว่านั้นผู้นั้นกระทำความผิดฐานกรรโชกต้องระวังโทษจำคุก ส่วนในวรรคสองครับถ้าความผิดฐานกรรโชกได้กระทำโดย อนุหนึ่งขู่ว่าจะฆ่าขู่ว่าจะทำร้ายร่างกายให้ผู้ถูกข่มขืนใจหรือผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสหรือขู่ว่าจะทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่ทรัพย์ของผู้ถูกข่มขืนใจหรือของผู้อื่นหรืออนุสองครับมีอาวุธติดตัวมาขู่เข็นครับผู้กระทำต้องระวังโทษมาตราสามสามเจ็ดนะครับคำว่าข่มขืนใจนี้ก็หมายถึงการถูกบังคับใจจนจำต้องตัดสินใจยอมให้หรือยอมจะให้ครับโดยมีความกลัวผู้ข่มขืนใจนั้นครับส่วนคำว่าใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยก็จะเป็นไปตามคำนิยามมาตราหนึ่งอนุหกนะครับโดยการขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินอาจจะเป็นการขู่เข็นตรงๆหรือว่าใช้ถ้อยคำหรือว่าใช้กิริยาให้เข้าใจเช่นว่านั้นก็ได้ครับตัวอย่างเช่นจำเลยครับขู่เข็นให้ผู้เสียหายจ่ายเงินค่าติดตามรถยนต์คืนครับหากไม่นำมาให้เนี่ยจะยึดรถยนต์กระบะของผู้เสียหายไปจึงเข้าลักษณะเป็นการข่มขู่ผู้เสียหายว่าจะทำอันตรายต่อทรัพย์สินของผู้ถูกขู่เข็นครับจนทำให้ผู้เสียหายเนี่ยเกิดความกลัวและยินยอมมอบเงินให้จำเลยไปครับการกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานกรรโชกทรัพย์ครับส่วนความหมายของคำว่ายอมให้นะครับก็คือยอมให้ในทันทีในขณะที่ถูกข่มขืนใจครับส่วนคำว่ายอมจะให้นั้นครับหมายถึงตกลงรับที่จะให้แต่จะให้ในภายหลังหรือสัญญาว่าจะให้ในภายหลังที่ถูกข่มขืนใจแล้วครับส่วนคำว่าประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินเนี่ยก็คือทรัพย์สินตามปปพมาตราหนึ่งสามเจ็ดครับโดยความผิดฐานกรรโชกทรัพย์เนี่ยจะเป็นความผิดสำเร็จก็ต่อเมื่อผู้ถูกข่มขืนใจ ยอมให้ก็คือตกลงให้หรือยอมจะให้ในภายหลังนะครับและเมื่อยอมให้หรือยอมจะให้แล้วเนี่ยส่วนผู้ข่มขืนใจเนี่ยจะได้รับประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินหรือไม่หรือได้รับเต็มตามจำนวนที่เรียกร้องหรือไม่เนี่ยก็เป็นความผิดสำเร็จแล้วครับตัวอย่างเช่นแม้ผู้เสียหายจะไปแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนก็เป็นการแจ้งความเพื่อความคุ้มครองไม่ใช่ผู้เสียหายไม่ยอมทำตามการขู่เข็นครับการกระทำของจำเลยจึงเป็นความผิดฐานกรรโชกทรัพย์แล้วครับต่อไปมาตราสามสามแปดเป็นความผิดฐานรีดเอาทรัพย์ครับผู้ใดข่มขืนใจผู้อื่นให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับซึ่งการเปิดเผยนั้นจะทำให้ผู้ถูกขู่เข็นหรือบุคคลที่สามเสียหายจนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นว่านั้นความลับนี่หมายถึงข้อเท็จจริงที่ไม่ประจักษ์แก่บุคคลทั่วไปครับและเจ้าของความลับนั้นประสงค์จะปกปิดหรือให้รู้อยู่ในวงจำกัดเท่านั้นครับเช่นการที่จำเลยเนี่ยขู่เข็นผู้เสียหายว่าหากผู้เสียหายไม่นำเงินมาให้จำเลยเนี่ยจำเลยจะนำเรื่องความสัมพันธ์ฉันชู้สาวระหว่างจำเลยซึ่งมีครอบครัวแล้วกับผู้เสียหายไปเปิดเผยต่อบุคคลอื่นถือว่าเป็นการขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับของผู้เสียหายแล้วครับส่วนคำว่าให้ยอมให้หรือยอมจะให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินครับก็เป็นความหมายเดียวกับในเรื่องของกรรโชกทรัพย์นะครับก็คือตามปปพมาตราหนึ่งสามเจ็ดนั่นเองนะครับการเปิดเผยนั้นจะทำให้ผู้ถูกขู่เข็นหรือบุคคลที่สามเสียหายนะครับความเสียหายเนี้ยมันไม่ได้จำกัดเฉพาะชื่อเสียงหรือเกียรติยศเท่านั้นนะครับแต่อาจจะเสียหายต่อทรัพย์สินได้ด้วยครับส่วนความผิดตามมาตรานี้นะครับจะเป็นความผิดสำเร็จทันที ต่อเมื่อผู้ถูกข่มขืนใจยอมให้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินตามที่ถูกข่มขู่นะครับแม้จะยังไม่ได้มีการมอบเงินหรือประโยชน์ให้แก่ผู้ข่มขืนใจนะครับแต่หากผู้ถูกข่มขืนใจยังไม่ยอมตามที่ถูกข่มขู่ก็เป็นเพียงความผิดฐานพยายามรีดเอาทรัพย์เท่านั้นครับส่วนในวรรคสองนะครับก็เป็นเหตุฉกรรจ์ในกรณีที่มีการขู่ว่าจะฆ่านะครับหรือว่าทำให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสรวมทั้งมีอาวุธติดตัวมาขู่เข็นด้วยครับต่อไปมาตราสามสามเก้าครับเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์ผู้ใดลักทรัพย์โดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าในทันใดนั้นจะใช้กำลังประทุษร้ายเพื่ออนุหนึ่งให้ความสะดวกแก่การลักทรัพย์หรือพาทรัพย์นั้นไปอนุสองให้ยื่นให้ซึ่งทรัพย์นั้นอนุสามยึดถือเอาทรัพย์นั้นไว้อนุสี่ปกปิดการกระทำความผิดนั้นหรืออนุห้าให้พ้นจากการจับกุมผู้นั้นกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์ต้องระวังโทษส่วนวรรคสองครับถ้าความผิดนั้นเป็นการกระทำที่ประกอบด้วยลักษณะดังที่บัญญัติไว้ในอนุมาตราหนึ่งอนุมาตราใดแห่งมาตราสามสามห้าหรือเป็นการกระทำต่อทรัพย์ที่เป็นโคกระบือหรือเครื่องจักรที่ผู้มีอาชีพกสิกรรมมีไว้สำหรับประกอบกสิกรรมผู้กระทำต้องระวังโทษวรรคสี่ครับถ้าการชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจผู้กระทำต้องระวังโทษวรรคห้าถ้าการชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัสผู้กระทำต้องระวังโทษส่วนวรรคท้ายครับถ้าการชิงทรัพย์เป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายผู้กระทำต้องระวังโทษมาตราสามสาม เก้า นะครับจะต้องครบองค์ประกอบความผิดฐานลักทรัพย์ก่อนนะครับจึงจะเป็นความผิดฐานชิงทรัพย์หากไม่เป็นความผิดฐานลักทรัพย์เพราะขาดเจตนาทุจริตนะครับเช่นเอาทรัพย์ไปด้วยความคึกคะนองหรือเอาทรัพย์ไปเพียงชั่วคราวอย่างนี้นะครับหรือเป็นการเอาทรัพย์ไปโดยถือวิสาสะแม้ว่าจะมีการใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นในทันใดว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายก็ยังไม่มีความผิดฐานชิงทรัพย์ครับโดยการใช้กำลังประทุษร้ายก็มีความหมายตามบทนิยามมาตราหนึ่งอนุหกครับตัวอย่างเช่นการใส่ยานอนหลับให้ดื่มนะครับหรือว่ากรณีจำเลยครับเดินมากระแทกไหล่เป็นการใช้กำลังประทุษร้ายแล้วครับโดยการกระทำความผิดฐานชิงทรัพย์นั้นครับการลักทรัพย์กับการใช้กำลังประทุษร้ายครับต้องไม่ขาดตอนหรือเป็นการลักทรัพย์ที่ต้องขู่เข็นให้ปรากฏในทันทีทันใดนั้นครับว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายต่อเนื่องกันไปครับตัวอย่างเช่นจำเลยครับตบหน้าผู้เสียหายทันทีที่เปิดประตูห้องเมื่อชอช้างตามเข้าไปปิดประตูห้องจำเลยก็ล้วงมีดพับออกมาจี้ที่แก้มผู้เสียหายขู่ขอเงินไปซื้อสุราครับพฤติการของจำเลยเช่นนี้นะครับบ่งชี้ไปในทำนองว่าหากผู้เสียหายขัดขืนไม่ให้เงินก็จะถูกประทุษร้ายต่อเนื่องไปในทันใดครับแสดงให้เห็นว่ามุ่งร้ายจะทำร้ายและขู่เข็นผู้เสียหายโดยประสงค์ต่อทรัพย์มาตั้งแต่แรกจำเลยจึงมีความผิดฐานชิงทรัพย์ตามมาตราสามสามเก้าวรรคสองประกอบมาตราแปดสิบสามครับ